บริเวณข้างรถเรานะครับ เต็มไปด้วยน้ำ แล้วก็มีปูด้วยนะครับ จะมาถ่ายรูปปู ปูน้อยนะครับ มีอีกนะครับ มีปูอีกนี่ครับ นี่ก็ปูนะครับ แม่น้องปูนะครับ แม่น้องปู น่าจะมีอีกอยู่นะครับ ฝนยังตกรินปล่อยๆนะครับผม นี่บรรยากาศดีเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ มีฝนตกปล่อยๆ บรรยากาศนะครับ ด้านนู้นก็มีคนแคมป์อยู่นะครับ แล้วก็มีเรานี่แหละครับ ทางเจ้าของลานได้เตรียมรถเลย เขาเรียกอะไรนะ รถเกี่ยวข้าวนะครับ เมื่อคืนนี้ลากไปคันหนึ่งแล้วนะครับ ลากขึ้นไปคันหนึ่งนะครับ ก็เตรียมจะมาลากรถเราแล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะได้ลากหรือเปล่านะครับ หรือเราจะขึ้นได้อยู่ เพราะว่าแถวนี้เป็นดินหมดเลยนะครับ